ค่ะ วันนี้มณีกานต์จะพามาทำ ผัด เผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดไก่ ก็ใส่เครื่องไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ไก่เลยค่ะ ไก่ที่มณีกานต์หั่นชิ้นเล็กๆเนาะ ผัดไก่ให้สุกก่อน ผัดไก่กับเครื่องแกงให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่มะเขือเลยค่ะ มีมะเขือเปราะกับมะเขือพวง ใส่ไปเลยจ้า มะเขือเปราะเราก็ แช่น้ำเกลือเนาะมันจะได้ไม่ดำค่ะ สูตรของมะเขือคือการแช่น้ำเกลือจะไม่ได้ดำ ก็ผัดให้ มะเขือเขา สุกก่อนนะคะ สุกแต่ว่าไม่ได้สุกเปื่อยนัก เพราะว่า มันจะไม่อร่อยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ผงนัวแล้วก็จะมาใส่ รสดี ใส่น้ำตาลนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม ซอสหอยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ มีกระชายมีพริกซอย แล้วก็มีพริกไทยอ่อนนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็มีกะเพราตบท้าย ว้าว หอมฉุยเลยจ้า ผัดเผ็ดผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไก่นะคะ ค่ะ ผัดเผ็ดเราก็สุกแล้ว ก็ใส่ใบกะเพราไปเลยค่ะ เรียบร้อย หอมมาก รสชาติจัดจ้าน เครื่องแกงแบบจัดจ้านมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไก่ แซ่บๆ ด้วยกันจ้า